ไม่มีเวลา ไปหา เมียน้อย เอาไม้ไม่ติดแล้วจ๊ะ
โหโหล นอนเยอะเหรอ
เพราะผม ไม่ค่อยเจ้าชู้ ตอนนี้คุณหญิง ต้องนิ่งอยู่ จึงไม่ ลบหลู่ เลวไหล
ฉันเชื่อคุณหญิง ปรา
มีอะไรจ๊ะ
ณี แต่ก็
อุ้ย
ใจดี ไม่นาน ถ้าหากเจ้าชู้
อุ้ย
เชี่ยวชาญ
ไม่จ้ะ
เดี๋ยวก็รู้ว่าบ้านในใหญ่
นับตั้งแต่นี้ จึงขอเข็ด จะไม่ขอ
เอ้ย คุณพี่ขา
ขา
ร้องให้ดีๆสิคะ
ไม่เสียยี่ห้อแน่นอนค่ะ
ร้องดีๆ
นับตั้งแต่นี้ จึงขอเข็ดจะไม่ขอ แม่ ตาใคร
หายใจไม่ออกเลย
คุณพ่อตีกัน